บอกเลยว่าการแสดงในครั้งนี้เนี่ยคุณจะเห็นความสมจริงมากครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยครับ
ดูเป็นตัวเองมากไม่รู้แบบปกติชีวิตจริงเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอยากให้ดู
ใช่
ละครเกาะรักกลหัวใจเป็นละครใหม่ของทางช่องเจ็ดที่กำลังจะออนแอร์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฟากฟ้าที่รับบทโดยเนย ปภาดา และไอคุปที่รับบทโดยบลิว วรพล วันนี้เราได้นักแสดงนำของละครเรื่องนี้มาพูดคุยถึงการรับบทเป็นฟากฟ้าและไอคุป รวมถึงพูดคุยเกี่ยวกับการถ่ายทำและเรื่องราวของละครเกาะรักกลหัวใจว่าเป็นอย่างไร มาฟังทั้งคู่พูดคุยไปพร้อมกันเลยจ้า
เอ่อ
มันเหมือนเป็นคอม
โรแมนติกดราม่า comedy นิดๆค่ะ
ใช่โรแมนติกดราม่าใช่
ก็จะเป็นเป็นความแบบ เหมือนน่ารักอ่ะ มันมัน feel คล้ายๆซีรีส์แบบซีรีส์เกาหลีอยู่เหมือนกันนะ
เอางี้อะพูดง่ายๆนะ ฝั่งผมเนี่ยจะออกเป็น comedy หน่อยโรแมนติกแบบว่าเออลันลาลันลา
เพลย์บอยอืม
แต่ฝั่งเขาเนี่ยจะเป็นดราม่าจัดดราม่ามาก
อืม ใช่
ซึ่งในตัวละครบทของผมเนี่ยไอไอตัวผมเนี่ยมันไม่คิดอะไรเลย
เออ
มันไม่คิดอะไรเลย แล้วมันต้องมาเจอคนดราม่า
ใช่
มันก็พยายามที่จะใส่มุกให้คนนี้แบบหายเครียด
เรา
แต่ว่าตอนแรกคิดว่าแบบเขาจะแบบว่าก็ยังเครียดเหมือนเดิมแต่ที่ไหนได้ครับ ก็เครียดครับ <laughs> ไม่ใช่ก็หายเครียดครับผม
เราก็จะเป็นแบบจริงจัง เป็นเขาเรียกว่า
อืม
working woman เป็นการร่วมงานละครกันครั้งแรกค่ะ
ใช่ แต่ว่าเราอ่ะเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือเวทีเดียวกัน
ใช่ ใช่
ใช่
เราเป็นเวทีไทยซูเปอร์โมเดล
สมาร์ทบอยครับผม
ค่ะ ปี สองพันสิบห้า ห้า ปีผ่านไปได้มาร่วมงานกัน
ผมเลยครับ รู้สึกดีครับ แล้วก็อ่าพอเรามาเจอปุ๊บมันความเกร็งมันไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วเวลาเราทำงานก็ชิลเลยครับ
อืม ใช่ ค่ะ
สามารถใส่มุกตลกได้อย่างเต็มที่
<laughs> ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกัน เพราะว่าอย่างที่บอกเราประกวดมาในปีเดียวกัน แล้วก็
ต้องครับ
คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะได้ร่วมงานกันไหม ด้วยความที่เราอะโตกว่าน้องมาก โตโตกว่าบิว แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาร่วมงานกัน แต่ครั้งนี้ได้มาร่วมงานก็ดีใจค่ะ แล้วก็ทำงานง่าย
เราไม่ต้องเตรียมตัวเรื่องเรื่องแบบว่าบุคลิกแบบว่าจะเข้ากันได้ไหมเลย
อืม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 ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันรู้จักกันอยู่แล้วอะใช่
ใช่ แล้วก็ไม่ค่อยมีความแบบเคอะเขินอะไรก็คือแบบชิลๆเลย
ถูกต้อง ใช่ถามว่าเคยเขินกันไหมดีวะ
เออไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไม่เคย
ไม่เคยอ่ะ แต่แบบก็สนุกค่ะ เล่นด้วยกันเวลาเข้าฉากด้วยกันสนุกสนุกมาก
ใช่
เวลาในฉากอ่ะเขาจะชอบมีแบบมุกเล็กๆน้อยๆอะไรที่ไม่ได้นัดเราไว้ก่อนอ่ะ
อืม
แล้วเราก็จะแบบตลกอ่ะหลุดจริงเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับทุกคนครับ
แพรวพราวมาก
ผมบอกเลยว่าการแสดงในครั้งนี้เนี่ย คุณจะเห็นความสมจริงมากครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยครับ
ดูเป็นตัวเองมากไม่รู้แบบปกติชีวิตจริงเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอยากให้ดู
ใช่
คือถ้าแบบดูผิวเผินเขาจะดูแบบเป็นคนแบบนิ่งๆนะอะไรเงี้ยแต่พอเข้าฉากแล้วพอพอพี่หลุยบอกว่า
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ ใช่
พี่ขอฉากนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะโอ้โหคุณบิวเกินเบอร์ไปมาก
ครับ
เกินแบบ
ทำไมพูดอย่างนี้อะฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าดีไงคือ
ผมอุตส่าห์เก๊กให้กล้องตั้งนาน
ไม่ไม่ไม่ คือตลกมากแต่ว่าเขาก็เต็มที่นะเขาแบบไม่ห่วงหล่อเลยอ่ะเออแบบใส่ฮา
ใช่ เป็นคนที่แบบว่านั่งอยู่ใช่ไหม ร้องไห้อะ น้ำตาไหลข้างซ้ายได้อะเออ สั่งไหลได้ข้างซ้ายปุ๊บอีกหนึ่งวิข้างขวาตาม เอออย่างนี้เลย เราก็พูดไม่ออก
อืม
ในในแบบในในฉากก็เห็นคือจริงๆอ่ะทึ่งในการแสดงด้วยแบบว่าเฮ้ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแบบโคตรเก่งเลยอ่ะ แล้วแต่ว่าเราก็เนาะสายตลก
ขอบคุณนะคะ <laughs>
เราก็สายตลกก็พยายามจะบิ้วเขา
จริงเรื่องเนี้ยไม่คิดว่าจะต้องร้องไห้เยอะด้วยแต่ว่าพอมา
อืม
อ่านบทอ่านไปอ่านมาโอ้โห เรา
อยากอยากถามเคล็ดลับทำไมถึงร้องไห้ง่ายจังเลย
สั่งน้ำตามาได้ยังไง
อืม
ไม่หรอกคือคือมันต้องมีสมาธิแค่นั้นแหละคือโฟกัสกับอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็
อืม อืม
ก็อินกับตัวละครอืมมันก็จะมาเองโดยอัตโนมัติ
อืม และและอินกับตัวละครผมไหม
ฮะ
อินไหม
อินอยากถีบหน้า
เอ้า
อะไรอย่างเงี้ยอยากแบบ
นึกว่าแบบมีความรักอะไรอย่างงี้คุณตอบไม่ได้คุณตอบให้มันดูภาพลักษณ์ดีหน่อยสิ
ก็รักแหละ ไม่ไม่คือคือคือกว่าจะรักเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องราวไงคุณมันก็กว่าจะมาลงเอยมันจะมาแบบเจอหน้ากันปุ๊บปั๊บรักกันมันไม่ได้มันไม่
ครับ อ๋อ อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ละครมันจะไม่สนุก
อ่ะแล้วทำไมผมเจอคุณแล้วผมรักคุณเลยอ่ะ
<laughs>
พูดไม่ออกเย
ไม่เห็นไม่เห็นต้องมีคำถามคือพอเราร้องไห้หรือว่าเจอซีนอารมณ์เยอะๆเนี่ยมันก็จะแค่ปวดหัวแต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงขั้นว่าดึงอารมณ์ไม่ออกหรือติดกลับไปแบบเครียดที่บ้านก็ไม่อย่างนั้นค่ะอืมเราเรา
้ อืม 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 ก็คือเรามีการทำการบ้านที่ดีอยู่แล้ว
ใช่เราเราสามารถที่จะเข้าไปเป็นตัวละครแล้วก็ออกมาจากเขาได
อืม ก็คือสามารถแยกแยะได้
้ ค่ะ
ในของเรื่องนี้นะครับก็คือปัจจัยหลักก็คือการแก้ปัญหาให้มันสำเร็จได้อ่า ตอนแรกเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะมากครับเสน่ห์ของมันจริงๆเลยเนี่ยคือ จะทำยังไงให้มันแก้ปัญหาได้นั่นแหละครับเสน่ห์มันอยู่ตรงนั้น
อืม มันก็จะมีคือในว่าละครเรื่องเนี้ยมันมีทั้งความโรแมนติกความโรแมนติกความดราม่าแล้วก็มีกลิ่นอายของ comedy เข้ามาด้วยที่สำคัญเนี่ยเรามีน้องน้องฟุกะ ก็จะเป็นตัวสีสันในเรื่องนี้เลยน้องห้าขวบค่ะมาเล่นเป็นหลานก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยต้องมาเขาเรียกว่าอะไร
อืม
แก้ปัญหาร่วมกันเพื่อเด็กคนนี้ในเรื่องแล้วเขาน่ารักมาก
จริงๆอ่ะ ใช่จริงๆอ่ะถ้าให้ผมพูดจริงๆนะ เสน่ห์จริงๆของมันอ่ะ อยู่ที่คนคนนี้ครับ แต่ผมไม่กล้าพูดแล้ว
ๆเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ผมเขินจริงเหรอ
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวเลย
โอ๊ย สวยมากครับ
ข้าวแกงข้างหน้าเนี่ยสี่สิบห้าบาท
อ้าว
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะละครเรื่องเกาะรักคนหัวใจก็เป็นการร่วมงานของเราสองคนครั้งแรกแล้วเราก็ตั้งใจกันมากๆเนาะเป็นแบบพลิก
ครับ ใช่ครับ ใช่
character เลยอ่ะ
ใช่ขนาดนี้แล้วไม่ต้องถามนะครับว่าเขินไหมนะครับเจอกันครั้งแรกไม่น่าจะมีแล้ว แต่แกก็ฝากด้วยนะครับเกาะรักกลหัวใจนะครับรับรองว่าเข้มข้นแน่นอนนะมีทั้งดราม่า
<laughs> ค่ะ
comedy แล้วก็โรแมนติกนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากจะให้ดูครับเพราะว่าเราเต็มที่มากแล้วอีกอย่างหนึ่งแต่ละฉากเนี่ยคือตลก
อืม อ่ะ
และทุ่มเทมากเจ็บจริง
รับรองว่าไม่ไม่เคยเห็นบิว แบบนี้ที่ไหนแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับมีแต่ที่นี่ครับผมเกาะรักกลหัวใจ
ค่ะ
ติดตามชมละครเกาะรักกลหัวใจได้ทุกวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี อย่าลืมกด สามสิบห้า
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน